ท่าอากาศยานดานังประเทศเวียดนาม สวยงามมากครับ พอดี สิบแปดนาฬิกาพอดี ตะเวนเริ่มตกดิน เขาก็เปิดแสงไฟ อ่อนๆนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็เวียดเจ็ตครับ เครื่องบินเวียดเจ็ต อะไร
นากา
นากา
ได้
คูเตดานัง
เตอร์มินอล
อินเตอร์เนชั่นแนล เทอร์มินอล
เทอร์มินอล
นากาควิ ทิดานัง เวียดเจ็ตนะครับ ตัวนั้นเวียดเจ็ต ลำนี้ก็เวียดเจ็ตนะครับ เป็นสีม่วง ลำนั้นสีแดงนะครับ เวียดเจ็ตเหมือนกัน ถึงพื้นโดยสวัสดิภาพครับ สวัสดีครับ